ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า KAWASAKI Ninja สี่ร้อย High Grade ครับรถคันนี้ครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ สามหมื่นสองพัน กิโลเมตรแท้ครับมาพร้อมของแต่งนะครับจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมครับที่สำคัญคันนี้ราคาดีแน่นอนครับเลขไมล์คันนี้วิ่งมา สามหมื่นสองพันสี่ร้อย ครับ สามหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับจอเรือนไมล์สวยใสครับไม่มีรอยขีดข่วนฟังก์ชันการใช้งานครับสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงแน่นอนครับปุ่มกดก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะฮะคันนี้เป็นกุญแจ keyless แล้วนะฮะหัวโช้คสวยครับก็จะบอกว่าไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิมสวยครับไม่มีรอยประกับไฟฟ้าเดิมตัวสอนต่างๆไม่มีเรือนรางนะฮะปลอกแฮนด์เดิมตุ้มแฮนด์เดิมมือคลัตช์มือเบรกเดิมนะฮะไม่คดไม่งอครับกระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อนครับประกับคันเร่งตัวสอนต่างๆไม่มีเลือนรางนะครับชุดสีถังเดิมสวยครับฝาถังสวยแทบไม่มีรอยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบคันนี้ได้สติ๊กเกอร์กันถังแต่งจากโปรคลิปไปด้วยตัวถังต้องบอกว่ามีเพียงรอยขนแมวเล็กน้อยครับไม่มีบุบรักยิ้มเบาะนั่งเบาะซ้อนเป็นหนังเดิมครับแล้วก็มีขาดมีรูนิดหน่อยครับตรงนี้ครับอ่าขอใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รอยขาดนะครับเป็นเป็นแค่คราบเฉยๆนะครับไม่มีขาดไม่มีรูแน่นอน ไฟเลี้ยวท้ายเดิมสวยครับสติ๊กเกอร์เดิมเต็มนะฮะไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวนะฮะด้านหน้าครับคันนี้ยังคงเป็นชิวหน้าเดิมนะฮะโคมไฟหน้าเดิมสวยครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี ครับมีเพียงรอยหินบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานนะฮะบังโคลนหน้าเดิมเป็นสีเดิมครับไม่มีขีดข่วนหรือว่าแตกร้าวนะฮะยางด้านหน้าต้องบอกว่าเบิกใหม่นะครับนี่ฮะสภาพอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับขอบล้อด้านหน้านะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับจานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับกระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์นะฮะคันนี้ครับนี่มาพร้อมกับกาดหม้อน้ำด้านหน้าแต่งนะครับคอท่อสวยไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างอกล่างนะครับแนบสนิทชิดทุกจุดแน่นอนครับแฟริ่งด้านขวาสติ๊กเกอร์เต็มครับไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวกันล้มเดิมยังอยู่นะครับแซงเครื่องฝั่งขวาไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับพักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเบรกหลังไม่คดไม่งอคันนี้เนี่ยมาเพราะว่าท่อแต่งจาก YOSHIMURA ครับเป็นของแท้เบิกศูนย์ครับแบบ slip-on มาให้ด้วย นี่ครับสตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับอัตราเร่งดี นี่ครับไม่มีสะดุดแน่นอนนะฮะสวิงอาร์มฝั่งขวาไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะฮะจานเบรกด้านหลังเป็นร่องพอสมควรครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับขอบล้อด้านหลังดูนะฮะ ไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเลยนะครับยางหลังครับสภาพที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจาก Pirelli Rosso Three นะครับเบิกให้ใหม่เลยฮะกันดีดล้อหลังแต่งนี่นะครับท้ายสั้นแต่งพับเก็บได้ไฟท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอน ฝั่งซ้ายครับมาฮะนี่ฮะโตเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะครับไม่มีรอย พักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องฝั่งซ้าย ไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะครับนี่ฮะแฟริ่งด้านซ้ายครับสติ๊กเกอร์เต็มครบทุกจุดครับนี่ฮะไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนหรือว่าแตกร้าวกันล้มด้านซ้ายเดิมสวยฮะ หน้าเครื่องฝั่งซ้ายมาดูครับแห้งใสนะฮะตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์เลยฮะ เอาละครับคันนี้เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นครับเครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีทุกอย่างครับค่าจัดไฟแนนซ์ค่าโอนค่าขนส่งทั่วประเทศครับเราจัดการให้หมดเรารับแลกเทิร์นรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นรถเล็กทุกรุ่นครับถ้าคุณหาอยู่กับ Ninja สี่ร้อย HG มาที่ครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับมาเจอกันครับผมสวัสดีครับ